โอเคครับผม คันนี้ก็เป็นรถสเต็ปนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหาแอป จี จี มาทำเครื่องนะครับผม หรือว่าไปจ้างเขาทำนะ คันนี้ก็จะมีอยู่สามสูตรก็ดูกันดีๆนะครับ การขับขี่สำคัญมากๆ วิ่งแรงทุกเกียร์แน่นอนครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรรถสเต็ปนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถ buggy นะ ก็จะอยู่คันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับผม ก็จะเป็นรถที่น้ำหนักเบาที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็แรงที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ สำหรับการแข่งทางสั้นนะครับผม ก็จะมาสอนจูนเป็นรถสเต็ปนะ สเต็ปก็ตามด้านข้างนี้เลย เก้าหนึ่ง เอช พี สองห้าสองห้า เอ็น เอ็ม นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสเต็ป สเต็ปเอาไว้ดันโลนะ แต่ว่าเอามาทำกับรถแบบนี้แล้วก็วิ่งทางสั้นก็ถือว่าแรงเหมือนกัน คันนี้ก็จะไล่ล้อยางก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไล่เล็กที่สุดเลย แล้วก็อันนี้ก็ดึงไปสุดแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้ คันนี้ก็ได้มานานแล้วแหละคันเนี้ย แต่ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ยเราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย เอาละครับ อันดับแรกก็ตั้งขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็จะขับแบบง่ายที่สุดนะ ก็จะกดคันเร่งอย่างเดียวเลย ไม่มีอะไรมาก ก็กดคันเร่งไปอย่างเดียวเลย ล้อมันก็จะฟรีแบบยับยับยับเลยนะ แล้วก็เกียร์มันก็จะไม่สับให้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เพราะว่าเราเลือกแบบขับแบบง่ายที่สุดนะ มันก็วิ่งประมาณนี้ ห้าวิจุดห้าหก นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่ วิ่งแค่นี้ก็แรงแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีแรงกว่านี้อีก เรามาดูกัน ร้านนี้จะขับแบบเทพที่สุดนะ ก็จะวิ่งดีที่สุดแล้ว เราก็เบิร์นยางล้อหน้าไปก่อนเลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามในคลิปเลย เสียงในเกมไม่มีก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ ออกไปแล้วก็สับเกียร์ให้แม่นๆนะ เนี่ย สับเกียร์ สับเกียร์ แล้วก็ดึงมาเกียร์ดีเหมือนเดิม ถ้าเราดึงได้เร็วมันก็ดีนะ มันก็วิ่งเร็วที่สุดก็วิ่งประมาณนี้เลย ห้าวิจุดสองหก นะครับ ก็โคตรเร็วแล้ววิ่งขนาดเนี่ย ห้าวิจุดสองหก อ่ะ แล้วก็มาดูร้านต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ อันนี้ก็กดสลับไปเลยนะ ไม่ได้เบิร์นยาง ถ้าอยากให้รถแรงเราต้องทำให้มันเอียงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะกดสลับแบบไม่ได้เบิร์นยางนะ ล้อมันก็จะฟรีที่ฟรีทิ้งเละเทะไปหมดนะครับ ก็จะได้ความเร็วที่เร็วแต่ว่าเวลาที่ไม่เร็วมาก ก็วิ่งประมาณนี้ สี่จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ขนาดไม่ได้ burn ยางก็วิ่ง สี่จุดเก้า แล้วนะ auto click ก็ตั้งไว้ เจ็ดกับเจ็ด นะครับ แล้วก็มาดูการกดสลับ run นี้กันดีกว่า ก็ burn ยางล้อหน้าล้อหลังให้ร้อนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดูดูดีๆ แล้วก็เนี่ยพยายามทำให้มันเอียงนิดนึงอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเอียงนิดนึงอ่ะ เห็นป่ะ แล้วเราก็เข้าไปกดสลับได้เลย วิ่งแน่นอนนะครับ โคตรแรงอ่ะ ดูกันดีๆนะมันวิ่งเท่าไหร่ มันก็วิ่งประมาณนี้นะครับผม สี่วิจุดสามหก เลยนะครับ สี่วิจุดสามหก นี่ถือว่าเร็วที่สุดแล้วเท่าที่ผมจะทำได้นะ auto click ก็ตั้งไว้ เจ็ดกับเจ็ด เลย เพราะว่ามันกดเสถียรนะครับ ไม่มีสะดุด แล้วก็มาดู run ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการขับปกติ แต่ว่าขับแบบสเต็ปเทพนะครับ ก็ burn ยางล้อหน้า นั่นน่ะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วก็ชิงไฟออกตัวสับเกียร์ให้แม่นๆ ปาดแบบนี้เลย เห็นไหม แล้วก็ดึงมาใส่เกียร์ดีนะครับ การขับขี่สำคัญมากๆ บอกไว้ก่อนเลย คันนี้เพราะว่ามันแรงมาก ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ ห้าวิจุดหกหก มันก็ได้ประมาณนี้ได้เร็วที่สุดแล้ว แล้วก็มาดูการขับขี่แบบกดสลับกันดีกว่า อันนี้ก็เหมือนกันเลยก็ burn ยางล้อหน้าล้อหลังให้ร้อนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันนี้มันก็ทำรถเอียงไม่ได้นะ แม่งทำยากชิบหายสนามนี่ ก็มาดูกันมันก็วิ่งวิ่งเร็วเหมือนกัน วิ่งระดับสี่วิเลยแหละ ก็โคตรแรงอ่ะ ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย สี่วิจุดแปดหนึ่งนะครับผม ก็ได้เร็วที่สุดแล้ว เท่าที่ผมจะทำได้ก็วิ่งได้เท่านี้แหละ auto click ก็ตั้งไว้เท่ากันเลย เจ็ดกับเจ็ด นะครับ เราจะตั้งต่ำกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าอย่าให้เกมมันสะดุดนะครับ เวลากดสลับอ่ะ เพราะว่ามันจะไม่กดสลับให้ อันนี้ก็จะขับแบบปกติดันโลนะครับ ก็จะใช้เกียร์ขับปกติเลย ก็จะวิ่งเร็วมากๆอ่ะ วิ่งศูนย์ถึงหกร้อยนี่วิ่งโคตรเร็วอ่ะ แล้วก็ท้ายๆนี่ก็จะเริ่มหน่วงแล้ว เพราะว่าท้ายไม่ค่อยแรงนะครับผม <laughs> มันก็วิ่ง ถือว่าคันนี้เนี่ย วิ่งเร็วที่สุดในเกมแล้วนะ เพราะว่าน้ำหนักเบามาก แล้วก็กดสลับได้เร็วมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสเต็ปอื่นอาจจะแรงกว่านี้นะครับผม แต่ว่ามันก็แรงห่างกันแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะมี สี่จุดสอง วิก็ได้นะ อันนี้ก็วิ่งตันแล้วแหละ มันก็วิ่งอยู่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สุดถนนแล้วก็ตันแล้ว ป้ายไฟก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับผม ก็วิ่งได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูการกดสลับดันโลกันเลยดีกว่า อันนี้ไม่ได้ล็อกถนนนะ เราขับแบบบังคับเองนะครับ ก็ออกตัวไปแล้วแล้วก็กดสลับไปรัวๆเลยนะครับผม ก็ตามนั้นแหละ มันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม เจ็ดร้อยแปดสิบ บวกๆเลย ดูกันทันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับผม เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้ auto hit ก็ตั้งไว้เท่ากันเลย เจ็ดกับเจ็ด <laughs> โอเคครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าใหม่ก็วิ่งไปที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บวกๆเลยนะ ก็ถือว่าแรงมากๆแล้วนะ คันนี้ก็ท้ายไม่ค่อยเดินนะ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันหน่อยแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ โอเคครับผม ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเกียร์การกดสลับดันโลเมื่อกี้นี้เลย ที่วิ่ง เจ็ดร้อยแปดสิบ บวกๆอ่ะ หน้าไมล์มันหลอกนะ แต่ป้ายไฟมันวิ่งอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บวกๆนะ ก็ได้ประมาณนี้แหละก็ปรับเท่านี้นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราใช้ขับธรรมดากันนะครับผม เราก็จะปรับอันบนสุดลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ขับธรรมดานะ สนามเลสซิ่ง ออกตัวแย่ๆเลยเนี่ย กดคันเร่งอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรก็วิ่งอยู่ ห้าจุดห้า วิแล้วนะ แล้วก็ถ้าขับเทพๆหน่อย เบิร์นยางล้อหน้าหน่อย ใส่เกียร์เองให้ตรงจังหวะอะไรประมาณนี้ก็วิ่งอยู่ ห้าจุดสอง วิอ่ะ โคตรแรงอ่ะ แล้วก็ขับธรรมดาดันโลนะ มันก็จะวิ่งอยู่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สุดถนน ตัดพอดี มันไม่ตัดหรอก มันวิ่งได้แค่นั้น เพราะว่าท้ายไม่เดินนะคันเนี่ย แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เราใช้กดสลับแข่งทางสั้นกันนะครับ ที่มันแรงๆเลยนะ ก็จะปรับอันบนสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็เบิร์นยางล้อหน้าล้อหลังให้ร้อนประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบ ประมาณเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่จังหวะ แต่ว่าเราต้องกดออกตัวไปแล้วอ่ะ เอาเวลาเข้าเส้น เราต้องทำให้รถมันเอียง เอียงนิดนึงอ่ะ อย่าให้มันตรงเป๊ะ เพราะว่าตรงเป๊ะล้อมันจะฟรีไง เข้าใจป่ะ ต้องดูคลิปกันดีๆ มันจะมีบอกอยู่ ก็ประมาณเนี้ยมันวิ่งอยู่แน่นอน สี่จุดสาม สี่จุดสี่ สี่จุดห้า เนี่ย ไม่หายไปไหนหรอก ก็แรงเหมือนกันน่ะ สนามไฮเวย์ก็วิ่งอยู่ สี่จุดแปด นะครับ ประมาณนั้นเลย ก็ถือว่าแรงที่สุดแล้ว แรงที่สุดในเกมแล้วนะ เท่าที่ผมจูนมานะครับคันนี้ เพราะว่าไม่เคยจูนรถสเต็ปคันนี้เลยนะครับ ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรมากก็แต่งตามใจชอบเลย ประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็กดรีเซ็ตไป ประมาณนี้นะครับผม ก็พูดยาวหน่อยนะ เพราะว่ามัน มันต้องละเอียดจริงๆนะครับ ถึงจะวิ่งได้นะครับ ไม่ใช่ดูผ่านๆแล้วก็เอาไปวิ่งมันก็วิ่งไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ